คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการซื้อรถกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเล่นเนาะ ให้เรามาที่หน้ากาลาดนะครับ ผมแนะนำตรงนี้อย่างหนึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำให้เล่นจนถึง VIP 7 ก่อนแล้วค่อยคิดเรื่องซื้อรถนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ตรงตลาดรถมือ2นะครับมันจะปลดล็อกที่ VIP 7 นะ มันจะได้ราคาที่ถูกกว่าการซื้อในโชว์รูมนะครับ จะมีการซื้อ2แบบก็คือการประมูลรถมือ2แบบนี้แหละนะครับใครที่ให้เยอะกว่าแล้วหมดเวลาเนี่ยก็ชนะไปนะครับหรือว่าใครที่ กดคนที่20ก็ชนะไปนะครับ เดี๋ยวเราไปหน้าตรงนี้กันนี่ มันจะมี รถยุโรปกับ รถอเมริกันนะครับถ้าใครที่อยากซื้อรถอเมริกันเนี่ยเราก็ต้อง เปิดประเทศที่อยู่ในทวีปอเมริกานะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อนะครับ รถทางฝั่งของยุโรป จะซื้อคันนี้นะครับ 120K แล้วก็เลือกประเทศ ที่เราเปิดไว้นะครับ ให้คนที่เพิ่งเล่นเนี่ยสมมติว่า เอาไปจอดไว้ที่ประเทศที่ตัวเองเปิดนะครับใครที่เปิดประเทศไทยซานมาริโนเนี่ยสมมติผม กด เลือกแอนตาร์กติกาใช่ไหมแต่ว่า สมมุติให้มันเป็นประเทศไทยหรือว่าซานมาริโนแล้วกันเนาะ ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้ออีกคันหนึ่งนะครับ เลือกจอดที่ เหมือนเดิมปุ๊บ จากนั้น พอผมกดซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ผมซื้อไป2คันแล้วนะรวมกับคันที่เราได้มาฟรีก็จะเป็น3ใช่ไหมครับพอผมกดซื้ออีกรอบหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถจอดได้นะครับหรือว่าถ้าใครที่มีประเทศเดียวเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าล็อกนะครับเป็นรูปกุญแจล็อกหรือว่าภาษาอังกฤษอะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงนั้นก็คือ เราไม่มีที่จอดรถนะครับก็คือที่จอดเต็มนั่นเองให้เราไปที่คอมพานีนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปัญหานี้มากกว่าการซื้อรถเนาะทุกคนน่าจะซื้อเป็นนะครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาหลังจากที่เราซื้อรถไป2คันแล้วซื้อรถไม่ได้ จากนั้นแต่ที่ โลกนะครับ แบบนี้นะแล้วแต่ที่ My Office นะครับ แต่คำว่าอัปเกรดประเทศที่เราซื้อรถไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมซื้อรถที่แอนตาร์กติกาใช่ไหมแล้วให้ทุกคนสมมุติว่ามันเป็นประเทศที่ทุกคนเปิดนะครับ แตะคำว่าอัปเกรดไปครับ คำว่าอัปเกรดนะ อาจจะเห็นว่าแอนตาร์กติกาของผมเป็นเลเวล2นะครับ4ที่จอดรถนะว่างนะครับก็คือเราสามารถซื้อรถได้เพิ่มอีก1นะครับ ถ้าใครซื้อปุ๊บมันเต็มอีกเราก็กดอัปเกรดนะครับมันสามารถอัปเกรดได้ถึงเลเวล5นะแล้วก็สามารถจอดรถได้40คันต่อ1ออฟฟิศนะครับต่อ1ประเทศ แล้วก็ซื้อเหมือนเดิมนะครับ กดปุ๊บ มันมีให้เลือกละ เราสามารถซื้อเพิ่มได้อีก1คันนะครับ อันนี้คือการซื้อแบบโชว์รูมซื้อราคาเต็มนะ ถ้าใครอยากได้ถูกนะครับ เราก็ไปซื้อที่ ตลาดรถมือสองแบบนี้ มันจะเป็นการประมูลนะครับ ใครเล็งคันไหนไว้นะครับ รอราคาที่มันถูกๆ หรือว่าเราซื้อดึกๆ หรือว่าเช้ามืดนะครับ มันจะได้ราคาที่ถูก เพราะว่าไม่มีคนประมูลแย่งนั่นเอง แล้วก็ใครที่อยากซื้อรถอเมริกันเนี่ย ผมแนะนำประเทศนะครับ 2 ประเทศแล้วกัน ขอแนะนำ2ประเทศแล้วกันนะครับ ใครที่เปิดฝั่งยุโรปไปเนี่ย แนะนำให้เปิด เม็กซิโกนะครับ แนะนำให้เปิดเม็กซิโกนะ ประเทศนี้ครับ เม็กซิโก แต่ถ้าใครที่ เลเวลถึง 30 ไปแล้วเนี่ย แนะนำให้เปิดสหรัฐอเมริกานะครับ เงินมันจะดีนะ เอาไว้ขับนะครับ สามารถดูคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถอเมริกันหรือว่าเปิดบริษัทเพื่อซื้อรถอเมริกันได้ในช่องเลยเนาะ สามารถค้นหาได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า